สวัสดีครับ สำหรับคลิปวันนี้นะฮะผม ขออนุญาตนะครับเอาข่าวนะเนื้อหาข่าวมาจาก หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับแต่เข้าใจว่าเนื้อหาข่าวของฐานเศรษฐกิจเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อหาข่าวที่เหมือนเหมือนหลายๆสำนักพิมพ์นะครับเพราะว่า มันจะเป็นข่าวออกมาจากสมาพันธ์นะฮะ SME นะฮะสภาสมาพันธ์ SME ไทยนะครับ เขาออกมาเหมือนกับทำแถลงการณ์นะครับแล้วก็เนื้อหาข่าวจะค่อนข้าง คล้ายคลึงกันในในหลายๆสำนักนะครับแต่ว่าผมเอามาจากฐานเศรษฐกิจนะก็สมาพันธ์ SME เนี่ยนะเขาออกมาเรียกร้องนะฮะแล้วก็แนะนำแล้วก็ออกมาจาก เขาเรียกว่าออกมาเชิงแบบ เอ่อโวยวายนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ การช่วยเหลือนะครับลูกหนี้นะจากสถาบันการเงินทั้งหลายนะฮะ แล้วก็กระทุ้งไปที่แบงค์ชาตินะครับว่า เข้ามาดูนิดนึงนะว่าที่แบงค์ชาติต้องการให้เจ้าหนี้หรือธนาคารช่วยลูกหนี้เนี่ยนะครับ อ่ามันเป็นผลมันมีผล มันมีประสิทธิภาพอย่างไรมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ สมาพันธ์ SME ไทยเนี่ยเขาก็กระทุ้งไปที่แบงค์ชาติว่า แบงค์ชาติเนี่ยนะครับออกมาตรการจูงใจให้กับ เจ้าหนี้นะครับเพื่อให้มาช่วยลูกหนี้แต่ปรากฏว่าไอ้มาตรการจูงใจที่จูงใจเจ้าหนี้ ก็จูงใจเจ้าหนี้แต่เจ้าหนี้มันไม่ได้ไปช่วยลูกหนี้ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลประโยชน์มันไม่ได้ไปตกที่ลูกหนี้นะครับมันไปตกที่เจ้าหนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาสาระแต่ละประเด็นกันละกันนะผมขออนุญาตอ่านเลยละกันนะครับ ก็สมาพันธ์ SME ไทยนะฮะข้อเสนอมุมมองห้าด้านนะครับ ต่อมาตรการของแบงก์ชาติในการช่วยเหลือ SME นะครับ ชี้การขยายวงเงินเพิ่มเติมนะดอกเบี้ยเดิมไม่ลดไม่ได้ช่วยเลยเลยนะคือ ขยายวงเงินเพิ่มแต่ดอกเบี้ยไม่ลดอันนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ระบุธนาคารรัฐควรมีมาตรการรับโอนสินเชื่อผู้ประกอบการที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากธนาคารพาณิชย์มาดูแลแทนอ่ะโอเค เราจะถอดกันทีละประโยคนะคือสมาพันธ์ SME บอกว่าเพิ่มวงเงินให้เนี่ยแต่ไม่ได้ลดดอกเบี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกผมจะเสริมนิดนึงแล้วกันเพิ่มวงเงินให้อ่ะคือหมายความว่าให้เพิ่มวงเงินในสินเชื่อซอฟท์โลนนะ คืออนุมัติได้สูงขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยสินเชื่อซอฟท์โลนอ่ะ ถ้ามันไม่ให้ยังไงมันก็ไม่ให้ <laughs> ไม่ต้องเพิ่มหรอก นะไปดูเรื่องดอกเบี้ยตัวอื่นดีกว่านะครับ นะแล้วก็สมาพันธ์ SME ก็อยากที่จะให้ธนาคารรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยกันมากกว่านี้จริงๆแล้วธนาคารรัฐตอนนี้ผมพูดตรงๆคือแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเป็นอะไรที่ ช่วยเหลือลูกหนี้น้อยมากช่วยเหลือลูกหนี้เงื่อนไขเนี่ย แย่กว่าธนาคารเอกชนด้วยซ้ำเงื่อนไขในการปรับโครงสร้างหนี้ของธนาคารรัฐเนี่ยเลวร้ายยิ่งกว่าธนาคารเอกชนด้วยซ้ำนะผมบอกก่อนเลย <laughs> ผมเจอมานะทุกรูปแบบนะแย่แย่กว่าเยอะเอางี้แล้วกันนะ ขออนุญาตอ่านต่อ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโดยที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงิน ล่าสุดได้มีมติ อนุมัติมาตรการเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติม โดยแบ่งเป็นสองส่วนนะครับคือหนึ่งการเติมสภาพคล่อง และการเติมเงินใหม่ให้กับลูกหนี้ SME และรายย่อย นะและสองการแก้ไขหนี้เดิมให้เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันและช่วยเหลือลูกหนี้ได้จริง อืมนะก็เออก็ดูดีดูสวยหรูนะครับ แต่ว่าประธานสมาพันธ์ SME ไทยนะคุณแสงชัย ธีรกุลวานิชเนี่ยให้ความเห็นกับฐานเศรษฐกิจว่าอย่างนี้ มีความเห็นต่อมาตรการเพิ่มวงเงินสินเชื่อฟื้นฟูและขยายการค้ำประกันกลุ่มเปราะบางของแบงก์ชาติที่ออกมาช่วย SME มีประเด็นต้องพิจารณาห้า ห้าประเด็นนะฮะ ดังนี้นะครับ คือก็โอเคก็ดีนะเพิ่มวงเงินสินเชื่อ ซอฟท์โลนให้แล้วก็เพิ่มการค้ำประกันของบสย.ให้ แต่มันไม่ค่อยได้เพิ่มกันหรอกผมพูดตรงๆไม่ค่อยมี เขาก็ให้กันแค่นั้นแหละ <laughs> เขาไม่ได้ให้เพิ่มกันเยอะแยะนะอ่ะประธานสมาพันธ์ เอส อี เขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยดอกเบี้ยนะครับหากมองในระยะยาวเนี่ยการขยายวงเงินเพิ่มเติมเนี่ยดอกเบี้ยเดิมเนี่ยมันไม่ลด และวงเงินใหม่ดอกเบี้ยเหมือนเดิมไม่ได้ช่วยเหลือ SME อย่างเต็มที่เนื่องจากภาระดอกเบี้ยเป็นปัจจัยสำคัญในการที่ผู้ประกอบการแบกภาระสูงมาโดยตลอด นะครับคือ SME เนี่ยมีดอกเบี้ยที่แพงกว่าธุรกิจขนาดใหญ่นะโดยเฉพาะดอกเบี้ยที่ SME และประชาชนต้องเผชิญกับ Pico Finance Nano Finance สูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และการปรับลดดอกเบี้ยร่วมกับค่าธรรมเนียมต่างๆจะเป็นการแก้ไขในระยะยาวที่ภาคธนาคารจะมีส่วนร่วมในการดูแล SME หรือลูกค้าอย่างต่อเนื่องต่อไปอ่ะ ข้อแรกเนี่ยคือเขาบอกว่าให้ดูที่เรื่องดอกเบี้ยนะแต่ผมก็คนละประเด็นกับไอ้ตัวนี้แล้วแหละคือสมาพันธ์ SME ไทยบอกว่าให้ดูเรื่องดอกเบี้ยให้มันลดดีกว่าดอกเบี้ยใหม่ดอกเบี้ยเก่าให้มันลดลงนะ อ่าผมอันนี้ผมตอบแทนแบงค์ชาติแล้วกันดอกเบี้ยซอฟท์โลนมันถูกอยู่แล้วนะ ดอกเบี้ยใหม่ดอกเบี้ยเก่าความหมายคือดอกเบี้ยเก่าอ่ะ มันอาจจะลดไม่ได้แล้วล่ะนะถ้าจะลดก็ลดได้ไม่เยอะ แต่ว่าซอฟท์โลนที่เขาให้ดอกเบี้ยมันค่อนข้างถูกสองปีแรกเนี่ยมันคือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็ จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะเห็นแตกต่างกันนะครับเพียงแต่ว่ากำลังจะบอกว่า นโยบายของรัฐบาลเนี่ยเคยออกมาแล้วว่า อ่าอยากให้ลดดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้ทั้งหลายแต่ว่าก็ไม่ได้รับการตอบสนองจากธนาคารสักเท่าไหร่นะครับนี่คือข้อแรกนะครับก็ SME ก็บอกอยากให้ช่วยลดดอกเบี้ยนะไอ้ดอกเบี้ยรายย่อยๆทั้งหลายเนี่ยให้ลดให้นิดนึงนะแต่ว่าสินเชื่อซอฟท์โลนดอกเบี้ยมันถูกอยู่แล้ว นะโอเคอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเขาบอกว่าวัดผลได้นะฮะเข้าถึงได้จริง ช่วยมากช่วยเร็วนะธนาคารขยายทั้งกลุ่มลูกหนี้รายใหม่และลูกหนี้เดิมต้องดำเนินการผ่านรายงานผลให้ประชาชนทราบอย่างโปร่งใส ถึงจำนวนสัดส่วนมูลค่าที่ดำเนินการไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ลูกหนี้ใหม่ SME ที่ได้รับความช่วยเหลือมีกี่ราย ลูกหนี้เก่า SME ที่ได้รับความช่วยเหลือมีกี่รายนะฮะ สาม จำนวนผู้ยื่นขอสินเชื่อ และผู้ที่อนุมัติผ่านเนี่ยมีกี่รายนะ นะครับ สมาพันธ์ SME บอกว่าให้บอกมาเลยดีกว่าว่า success rate อนุมัติกันกี่รายนะครับ ช่วยเหลือไปแล้วกี่ราย รายใหม่กี่ราย รายเก่ากี่ราย คือ นโยบายเนี้ยคือค่อนข้างที่จะโมโหไง <laughs> สมาพันธ์ SME ค่อนข้างจะโมโหว่า มันผ่านกันกี่รายเนี่ยไหนเอามาให้ดูหน่อยที่ตัวเลขอะนะที่มันบอกว่ามันผ่านกันเนี่ยนะเออโอเคนะก็ อันนี้ก็อารมณ์ของเขานะครับอ่ะต่อมานะครับ ข้อสามเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ช่วยหรือช่วยไม่ได้อย่ากักเออโดยมองว่าธนาคารรัฐควรมีมาตรการรับโอนสินเชื่อ SME ที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากธนาคารพาณิชย์ มาดูแลแทน เพื่อช่วยเหลือ SME ที่เผชิญดอกเบี้ยสูงและไม่ได้รับการช่วยเหลือให้มีช่องทางที่ดีกว่าเออ นะก็คือ ไม่ช่วยหรือช่วยไม่ได้ก็อย่ากักนะ ช่วยกันไปไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วยนะแล้วก็ถ้าเกิด เป็นไปได้จริงๆเนี่ยนะครับโอนลูกหนี้ที่เป็นธนาคาร ที่เป็นลูกหนี้กับธนาคารพาณิชย์ทั่วไปมาอยู่กับธนาคารรัฐเลยได้ไหม นะเขาก็ประมาณอย่างนี้นะคือแบบค่อนข้างที่จะดุเดือดเลือดร้อนนิดนึงนะ <laughs> นะต่อมานะครับ ข้อที่สี่นะฮะ ช่วยกว้างและช่วยตรงนะครับโดยมาตรการแบงก์ชาติ ใช้กับหน่วยงานภายใต้การกำกับของแบงก์ชาติเท่านั้น ซึ่งแบงก์ชาติควรมีมาตรการแนวทางเสนอแนะ ผลักดันให้หน่วยงานนอกกำกับผ่านกลไกภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความช่วยเหลือร่วมด้วยนะ คือช่วยให้กว้างและช่วยให้ตรงคือ แบงก์ชาติจะกำกับดูแลเฉพาะในสิ่งที่แบงก์ชาติกำกับดูแลได้เท่านั้นแต่สมาพันธ์ SME อยากให้แบงก์ชาติเนี่ยช่วยกดดันหรือไปเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวเขาเรียกไงช่วยผลักดันนะ ในกลไกต่างๆที่อยู่ในส่วนของภาครัฐที่แบงก์ชาติสามารถที่จะเข้าไปประสานงานเนี่ยช่วยด้วยได้ไหมเออนะประมาณนั้น ข้อที่ห้าคือเขาว่าเขาใช้คำว่าคำว่า moral hazard หรือเรียกว่าจงใจ จงใจชักดาบอะนะ moral hazard คือ จงใจที่จะจะเป็นหนี้เสียไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าจงใจว่าจะเป็นหนี้เสียนะแต่ความว่าหมายความว่า ถ้าถ้าใช้ในศัพท์ของการเงินก็คือตั้งใจตั้งใจเสียนะครับ หรือวาทะสร้างกำแพงนั้นมองว่าไม่ใช่ประตูทางออก การจูงใจธนาคารให้ปรับโครงสร้างหนี้โดยต่ออายุ ลดเงินนำส่งกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินหรือเรียกว่า เอฟ ไอ ดี เอฟ จาก ศูนย์จุดสี่หก เป็น ศูนย์จุดสองสาม เพื่อลดต้นทุนให้ธนาคารจนถึงสิ้นปี หกห้า ซึ่งควรจะต้องมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนว่า SME ได้ประโยชน์จากการลดของ เอฟ ไอ ดี เอฟ จำนวนเท่าใด มูลค่าเท่าใด มูลค่าคุ้มค่าอย่างไรนะครับ ก็คือ เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ยก็คือแบงก์ชาติเนี่ยเขาลดเขาเรียกว่าเงินค่าธรรมเนียมที่ธนาคารต้องจ่ายให้แบงก์ชาติ นะครับ อ่าเป็นเงิน เอฟ ไอ ดี เอฟ คือส่งเงินเข้ากองทุนฟื้นฟูนะฮะนี่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะอธิบายสั้นๆนิดนึง เงินนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดิมเนี่ยถ้ามีเงินฝากอยู่เท่าไหร่ก็ตามต้องเอาเงินไปฝาก ค้ำกับแบงก์ชาติ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้แบงก์ชาติลดลงเหลือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นปีหกห้าก็เท่ากับว่าลดลงครึ่งหนึ่ง ตัวนี้นะครับประกาศมาช่วงต้นๆของโควิด พอประกาศปุ๊บเนี่ยนะครับเท่ากับต้นทุนของธนาคารลดลงนะครับพอต้นทุนของธนาคารลดลงเนี่ยแบงก์ชาติบอกว่าตรงนี้ต้องไปลดดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้ทั้งหลาย ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยหลังจากที่ประกาศลด ศูนย์จุดสี่หก เหลือ ศูนย์จุดสองสาม แล้วเนี่ย ดอกเบี้ยทั่วประเทศเนี่ยลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม แอล อาร์ หรือ เอ็ม อาร์ อาร์ ก็ตามลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้รับผลกระทบไม่ใช่ได้รับผลประโยชน์กันทั่วหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า สมาพันธ์ SME เขาบอกว่าไอ้ตัวเลขที่ได้ลดลงเนี่ยนะธนาคารเนี่ยได้รับ ได้รับต้นทุนที่ถูกลงแล้วก็มาลดดอกเบี้ยให้ลูกค้าจริงแต่ มันมีลูกค้ารายไหนบ้างที่ได้ผลประโยชน์จริงๆนะ เออนะเขาก็ต้องค่อนข้างที่จะ แข็งกร้าวนิดนึงเขาบอกว่านอกจากนี้แบงก์ชาติทำให้เกิด moral hazard สภาวะที่บางธนาคารอาจได้รับประโยชน์ในการลดค่าใช้จ่ายแต่ไม่ดำเนินการช่วยเหลือ SME อย่างสุจริตใจให้กับ SME ตรงตามวัตถุประสงค์จะก่อให้เกิดผลกระทบ ความเหลื่อมล้ำของแต่ละธนาคาร และแบงก์ชาติควรทบทวนมาตรการ เอฟ ไอ ดี เอฟ โดยการพิจารณาแบบ อัตราก้าวหน้าคำนึงถึงปัจจัยชี้วัดต่างๆอาทิจำนวนรายย่อยรายย่อยรายย่อมรายกลางที่รับการช่วยเหลือสัดส่วนจำนวนเงินที่ใช้ในแต่ละกลุ่มแทนการเหมาลดไปเลย ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อความเป็นธรรมและตรงตามวัตถุประสงค์ของการลด เอฟ ไอ ดี เอฟ ทั้งนี้สิ่งสำคัญคือข้อมูลที่แบงก์ชาติดำเนินการมาตรการข้างต้นต้องเปิดเผยต่อประชาชนและตรวจสอบได้ เพื่อไม่ให้การนำเงินที่ลดส่ง เอฟ ไอ ดี เอฟ ไปเป็นประโยชน์ต่อธนาคารโดยไม่ดำเนินการช่วยเหลือ SME ตามวัตถุประสงค์ ก่อให้เกิด moral hazard ซัดเอง นะครับ เขาบอกว่ามาตรการที่แบงก์ชาติช่วยธนาคารพาณิชย์ลด เอฟ ไอ ดี เอฟ โดยไม่คำนึงถึงตัวชี้วัด SME เท่าไหร่เหมือนเหมาจ่ายลดภาระธนาคารแต่สุดท้ายก็เอาดอกเบี้ยไปช่วยใครก็ไม่รู้นะครับ นี่คือสมาพันธ์ SME ไทยก็เริ่มออกมาโวยบอกว่า ลดค่าตงให้แบงก์ต่างๆ ต้นทุนแบงก์มันก็ถูกลงแต่แบงก์มันไม่ได้มาช่วยลูกค้าเลย นะครับเขาบอกว่าตรงนี้ให้แบงก์ชาติไปดูนิดนึง ว่าธนาคารต่างๆมันได้ประโยชน์ไปมันมาช่วยลูกค้าหรือเปล่า นะครับอ่านะก็เป็นคำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคำ ร้องเรียนนะฮะจากสมาพันธ์ธุรกิจ SME ไทยนะซึ่งเดือดร้อนกันค่อนข้างหนักนะเพราะว่า SME เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่มธุรกิจ และกลุ่มลูกหนี้ที่เปราะบางมากนะครับเป็นกลุ่มธุรกิจและกลุ่มลูกหนี้ที่เปราะบางมากอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสจริงๆนะครับสำหรับธุรกิจ SME นะครับตอนนี้ก็ เรียกร้องกันนะก็ฟังกันไว้นะฮะว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะผมก็เอาข้อมูลนี้มาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ